อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โมตัสสะภะคะวะโต โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ อิมิสัง มหานาทิยา อธิวัฏฐานัง สุรักขันตานัง สัพพะเทวานัง อิมินา สกการเรนะ สัพพะเทเว ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา เจ้าแม่นาที ท้าวศรีทันดร แม่ยนางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิต อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบ กุศลจิต อุทิศส่วนกุศล ให้แก่นายแพทย์ทรงชัยศรีโรจนกุล ผู้วายชน ณ บัดนี้ จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร ของนายแพทย์ทรงชัยศรีโรจนกุล ผู้วายชน ขอเจ้าแม่นาที ท้าวศรีทันดร แม่ยนางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองรักษา อัฐิและอังคาร ของนายแพทย์ทรงชัยศรีโรจนกุล ผู้วายชน และขอได้โปรดอนุโมทนา ดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณ ของนายแพทย์ทรงชัยศรีโรจนกุล ผู้วายชน จงไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ประสบสุขในทิพยวิมาน ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ สาธุ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะกล่าวคำขอซื้อที่ผู้วายชน ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอเชิญเทพยดา ในมหาชลธี ได้โปรดฟังวจีของปวงข้า ขอท่านจงเมตตา อนุญาตอุทกสถาน เป็นที่สถิตอัฐิและอังคาร ของนายแพทย์ทรงชัยศรีโรจนกุล ผู้วายชน ในพื้นสมุทรมณฑลนี้ ด้วยเถิดสาธุ